สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วพี่น้อง จากช่องไลฟ์สไตล์ยายพรเด้อจ้ะนี่ยายพรสิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆอีกแล้วจ้ามื้อนี้วันหยุดนะคะ หาเมนูทำค่ะ อันนี้คือมีเพื่อนแฟนคลับเพิ่นถามมาว่า อันยายพรโพสต์อันนี้ไปเนาะไอหมูคะน้าลงไปแม่พี่น้อง อันเพิ่นก็เลยว่าอยากฮู้สูตรใส่หยังแหน่เฮ็ดจั่งใดยายพรก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งง่ายๆจ้ะ อันนี้ก็คือหมูสันในนะจ๊ะยายพรย่างแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็ยายพรสิใส่กะหล่ำแทนจ้ะเพราะว่ามันบ่มีคะน้าเนาะจ้ะใช้กะหล่ำแทนนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องปรุงเราก็จะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มีมะนาว มีกระเทียม มีพริก นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกัน อันนี้ก็คือเครื่องปรุงเฮาได้จ้ะ อันนี้หมูนะคะ หมูย่างแล้ว เอาเนื้อสันในหรือเนื้อสันนอกก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ผักชีเนาะต้นหอมผักขึ้นฉ่ายอันนี้พริก แล้วแต่เด้อจ้ะผู้ใดสิใส่น้อยใส่หลาย มะนาว แล้วก็กระเทียมจ้ะ อันนี้ก็ยายพรใส่กะหล่ำแทนจ้ะ เพราะว่าบ่มีคะน้าเนาะจ้ะ อันนี้ก็น้ำเชื่อมนะคะ ใช้น้ำเชื่อม แทนน้ำตาล แล้วก็ fish sauce น้ำปลา แล้วก็คนอร์จ้า ใส่คนอร์จ้ะ คันไผอยากใส่ชูรสก็ใส่เด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันจ้ะง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ อันกระเทียมเด้อจ้ะกระเทียมปอกแล้วจ้ะ อืมเดี๋ยวเรามาหั่นกระเทียมก่อนนะคะเฮ็ดน้ำจิ้มมันก่อนพี่น้องอืมมาจ้ะมันนี่ก็สิหั่นพริกเนาะจ้ะอืมนี่เสร็จแล้ว มะนาวอืมอืมโอเค เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มก่อนนะคะ นะคะยายพรก็สิใส่คนอร์ก่อนพี่น้องคนอร์ใส่แค่นี้ ใส่คนอร์แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลพี่น้อง นะจ๊ะ ประมาณนี้ละพี่น้องสองช้อนก็ว่ากันไป อืม ประมาณสองช้อนแล้วก็น้ำปลา นี่นะจ๊ะปลา โอ้ยกระเด็นกระดอน ก็น้ำมะนาวจ้ะ ใส่อันนี้ลงไปเลย ต้นหอมนิดหน่อยก็ว่ากันไป แค่นี้จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ชิมเบิ่ง อืมโอเคแล้วจ้ะ หั่นผักกะให้มันหน่อยลง นี่จ้ะ หั่นลงไป นี่จ้ะพี่น้องวางไปเลย อันนี้มันใหญ่ไม่เอาหรอก เห็ด อันนี้พี่น้องวางสิเนาะจ้ะวางเรียบร้อยนะจ๊ะ กะหล่ำนะคะอันนี้ใช้กะหล่ำแล้วยายพรก็จะมาหั่นหมู อืม เนื้อติดมันสิแซ่บเลยจ้ะแต่ว่าสันข้อหมูสิแซ่บ คันคนมักมันเด้คนมักแต่เนื้อกะ เพราะว่าบ่แซ่บคือว่านั่นเนาะ อืม อืมเสร็จแล้วจ้านี่แหละจ้า วางเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักน้ำจิ้มราดค่ะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อย อร่อยแบบง่ายๆสไตล์ยายพรนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ ง่ายๆลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะง่ายๆนะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยจ้ะจ้า เดี๋ยวมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆ อาจจะเผ็ดนิดหน่อยนะสำหรับไม่คนไม่กินเผ็ด สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายพรในเด้อจ้ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปไปละค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย